อัปเดตเส้นทางพายุวิภานะคะ ที่กำลังสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่ตอนบนของประเทศ รวมไปถึงแถบประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ อย่างเช่นจีน ขณะเดียวกันวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะมีการประกาศเตือนว่าหลายจังหวัดโดยเฉพาะตอนบนของประเทศค่ะ ให้เตรียมพร้อมรับมือถึงแม้ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้มีการอัปเดตพายุโซนร้อนกำลังแรงที่ชื่อว่าวิภา ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกของเมืองท้ายบิ่นประเทศเวียดนาม และก็กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างใต้เล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดการณ์ว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองนี้ในช่วงสายของวันนี้ละค่ะ แล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและก็หย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับหลังจากนั้นพายุลูกนี้ก็จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมนะคะที่พาดผ่านประเทศลาวตอนบนและภาคเหนือตอนบนต่อไป ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุยังคงมีกำลังแรงค่ะแม้ว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อใกล้เข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็ตาม แต่จะส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ตอนบนของประเทศค่ะโดยเฉพาะจังหวัดเลยพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่และก็พะเยานะคะมีการประกาศเตือนให้ประชาชนนะคะเฝ้าระวังฝนที่ตกสะสมรวมถึงน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ต้องเตรียมความรับมือและก็เตรียมความพร้อมหากจำเป็นต้องอพยพ รวมถึงในหลายพื้นที่อาจจะมีลมแรงได้นะคะ และก็คลื่นลมในทะเลจะมีกำลังแรงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม โดยมีการประกาศเตือนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง คลื่นลมแรงในช่วงนี้นะคะ เรือเล็กเนี่ยงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด และให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดค่ะ